ตัณหาเป็นอย่างไร หมู่แห่งตัณหาหกเหล่านี้คือ ตัณหาในรูป ตัณหาในเสียง ตัณหาในกลิ่น ตัณหาในรส ตัณหาในสัมผัสทางกาย ตัณหาในธรรมทั้งหลาย หรือเรียกว่าธรรมารมณ์ เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เวทนาก็คือความรู้สึก เมื่อมีอารมณ์ความรู้สึกนั้นก็มากขึ้น นะพอมีความรู้สึกมากขึ้นมันก็มีความอยากเพิ่มมากขึ้น ความอยากได้อยากมีอยากเป็นแล้วแต่ ความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นคือความรังเกียจ มันก็เพิ่มขึ้น นั่นจึงเรียกว่าเป็นตัณหา ตัณหามันมีเพราะความรู้สึก ที่เป็นอารมณ์เพิ่มขึ้น ที่เป็นอารมณ์ จึงมีตัณหาถ้าหากว่าความรู้สึกเฉยๆเนี่ย เช่นเรา ไปทัศนาจร นะเรานั่งรถไปเห็นวิวไปมันก็ตามก็เห็นรูป มันก็เป็นอารมณ์อันวิจิตรอยู่เห็นสีนู่นสีนี่เห็นภาพนู้นอันนี้นี่เนี่ยเป็นอารมณ์อันวิจิตรยังไม่มีอารมณ์ ยังไม่มีอารมณ์เป็นตัณหาขึ้นมา คือหมายว่ามันยังไม่มีความพอใจในอารมณ์อันวิจิตรนั่น มันก็เป็นอารมณ์อันวิจิตรอยู่เมื่อมีความพอใจในอารมณ์อันวิจิตรนั้น มันก็เป็นความอยากเพิ่มขึ้นเป็นตัณหานั่นจึงเรียกว่าตัณหา ตัณหาเป็นอย่างนี้ นะ นี่แหละเพราะว่ามีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ นะ อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นภพคือความมีความเป็น ภพมีสามในกามภพรูปภพอรูปภพและเมื่อไม่ภพจึงมีการเกิด นะ เพราะมีการเกิด จึงมีการแก่การตายความโศกความเศร้าความร่ำไรรำความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความเหี่ยวแห้งใจจึงเกิดขึ้นพร้อมความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อรู้ตาเห็นรูป มีอารมณ์ นะ มีความพอใจในอารมณ์อันวิจิตรไม่อารมณ์อันวิจิตรมีอยู่แต่ว่าพอความพอใจมันเข้าไป เรียกว่า กิเลสเป็นอาคันตุกะเข้ามาพูดอย่างเงี้ยเห็นไหม สรุปง่ายๆนั่นแหละมันยังเป็นให้มีการเกิดภพเกิดชาติอยู่ เป็นวัฏฏะอยู่ทุก ทุกอารมณ์พูดง่ายๆมีอารมณ์ทีนึง อารมณ์จากเห็นรูป อารมณ์จากได้ยินเสียงอารมณ์จาก ไม่ชอบรูปอารมณ์จากไม่ชอบเสียงแต่ถ้าเมื่อมันมีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายนะมันมีอารมณ์เปลี่ยนไปเรื่อย อารมณ์เปลี่ยนไปทีนี้วิญญาณดวงนึงมันก็เกิดขึ้นใหม่ดวงอื่นดวงอื่นเกิดขึ้นดวงอื่นก็ดับไปตลอดวันตลอดคืนอยู่อย่างนี้ ฉะนั้น มันจึงนำไปเป็นความทุกข์การเกิดจึงมีอยู่ตลอดเวลา ที่มีวิจิตวิญญาณ มีอารมณ์เพราะไงมีอารมณ์ก็มีวิญญาณตั้งขึ้น นั่นแหละพุทธเจ้าจึงได้ แสดงธรรมวินัยอันเป็นธรรม บทละหกหกหมวด แล้วก็ยังมี วิธี ความประพฤติให้ถึงความเป็นสักยะแล้วก็ยังมีวิธีดับ วิธีปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่ง ความเป็นอัตตา ทำงานเบื้องต้นเบื้องปลายท่ามกลางทำงานเบื้องต้นทำงานในท่ามกลางทำงานในเบื้องปลายอันนี้แหละ ที่พยายามแสดงอยู่นี่ ฉะนั้นให้รายละเอียดอย่างนี้ถ้าเมื่อรู้รายละเอียดเข้าใจชัดแจ้งแล้วเนี่ย ก็เข้าใจ พูดที่ใจเข้าใจขันธ์ห้านั่นแหละรู้ละเอียดนั่น ก็จะคลายความก็จะเกิดความเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดเมื่อคลายความกำหนัดจิตก็หลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นนั่นแหละนิพพาน พุทธศาสนามีนิพพานเป็นที่สิ้นสุดเมื่อได้นิพพานนั่นแหละจึงจะพัฒนาตนได้ ถ้ายังไม่ได้นิพพานมันก็ยังไปไม่ไหนไปไหนไม่ได้มันยังวนเวียนอยู่ใน อ่างเป็นวัฏฏะวนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละไม่พ้นไปจากทุกข์พระเจ้าสรุปว่าทุกข์ไม่ไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนั่นเอง ฉะนั้นธรรมวินัยที่พระเจ้าแสดงนั้นน่ะ คือธรรม งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด แล้วพระเจ้าก็ได้ประกาศประกาศนั่นแหละเรียกว่าพรหมจรรย์นี่แหละทำงานในเบื้องต้นเบื้องกลาง ทำงานในเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายนี่แหละเป็น พรหมประกาศพรหมจรรย์ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอรรถพร้อมทั้งพยัญชนะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปเรียนรู้แต่อักขระคือตัวอักษร แล้วโดยเฉพาะภาษาบาลีเราก็ต้องไปเรียนบาลีก่อนแล้วมาแปลเป็นไทย แปลเป็นไทยแล้วก็ต้องแปลไทยเป็นไทย ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงคนฟังจึงได้จะได้เข้าใจได้แล้วก็จึงจะ ปฏิบัติได้ผลเมื่อได้ผลแล้วอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ย่อมคุ้มครอง นะปราศจากโรคภัยอันตรายอุปัตวะ นิมิตร้าย ความไม่เป็นมงคลทั้งหลาย ย่อมพินาศไปเห็นไหม ดังนั้นอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จึง ประเสริฐจึงสูงสุด แพทย์ปัจจุบันเนี่ย รักษาหายบ้างไม่หายบ้างนะ แต่พุทธองค์เนี่ย หายขาดอย่างเดียวเลย มันป้องกันเลยยังไม่คือป้องกันเหตุมันจะเกิดพูดง่าย เห็นไหมไม่ ทั้งโรคด้วย ทั้งการเบียดเบียนกันด้วย อยู่กันอย่าง พึ่งพาอาศัยกัน มีศีลอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกสงครามจะมีไหม แข่งแย่งจะมีไหม เบียดเบียนจะมีไหม โลภโมโทสันอยากได้ไม่รู้จักพอเช่นผู้พิพากษาเนี่ย ให้คุณให้โทษได้แล้วตัดสินลำเอียงนั่นน่ะ มันเปรตวิสัยละภิกษุสามเณรก็เหมือนกันนะทุศีล ให้คุณให้โทษได้เหมือนกัน เป็นเปรตทั้งนั้น ถ้าลำเอียงถ้าทุศีลผู้พิพากษาลำเอียงก็เป็นเปรตเปรตหนักด้วย นี่แหละพระเจ้าจึงได้แสดงธรรม งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางเพื่อให้เรารู้และให้เราเข้าใจ เกี่ยวกับชีวิตเนี่ย เรียกว่าขันธ์ห้าในในในกายยาวประมาณ กาวกายยาวประมาณวาหนึ่งนี้พุทธองค์บัญญัติว่ามัน ว่าว่าโลกเหตุให้เกิดโลกความดับไม่เหลือแห่งโลกก็อยู่นี่ ฉะนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็จะได้ละ ความเห็นแก่ตัวหรือว่า ความเป็นอัตตา แล้วก็จะได้อนัตตา จิตก็จะปล่อยวางว่างทำงานด้วยจิตว่าง นะ แล้วก็โรคภัยก็ไม่มี แม้แต่พอพอพวกที่ปฏิบัติได้น้อยก็โรคภัยก็ยังมีอยู่บ้าง ก็จะลด ค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ต้องไปพึ่งผู้อื่นหมอแพทย์พยาบาล ความมั่นคงก็จะมีอยู่ กับครอบครัวกับตนเอง แล้วก็รัฐด้วย เพราะไม่ สิ้นเปลืองงบประมาณบุคลากร ความรุ่งเรือง เมื่อมันไม่มีการทำสงครามไม่มีความเบียดเบียนกัน ความรุ่งเรืองมันก็มี จนกระทั่ง กายแตกเพราะการทำลายแห่งกาย ก็ไปทางสุคติเรียกว่าไปทางดีไปอย่างสงบ ไม่ทุกข์ทรมานเห็นไหม เอ้าขอยุติไว้เพียงเท่านี้ อันนี้ก็หมายความว่าแต่ละคลิปที่ออกไปเนี่ย ก็ไปดูให้มันมันจะไปเชื่อมกันประสานกัน ฉะนั้นถ้าหากว่าแสดงยาวๆเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ย แสดงไว้แล้วเคยมีแล้ว <coughs> ไม่มีผู้ติดตามเพราะว่าธรรมะมันทวนกระแส กระแสอารมณ์ของ ปุถุชนทั่วไป จึงไม่ค่อยมีใครติดตาม แล้วธรรมะเนี่ยพระจะไปโปรโมชั่นไหม นอกจากโยมก็จะทำให้เรื่องของโยม นี่ก็ทำเอง ไม่มีทีมงาน แต่ว่ามีโยมลูกชายเขาเป็นแอดมินให้ ฉะนั้นจึงทำงานได้แล้วก็ มีพื้นฐานนะหลวงตาใช้คำว่า ใช้สรรพนามว่าหลวงตาแล้วกัน หลวงตามีพื้นฐานภาษาอังกฤษอยู่พอสมควรก็เข้าใจได้ก็ทำได้ ทำอย่างผู้เดียว ก็จะ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะบกพร่องบ้างแต่พยายามจะเฟ้นเลือกเฟ้นเราทำคำสอนพระพุทธเจ้า มาบอกมาสอน ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้ารู้จักคำสอนพระเจ้า นะ พระเจ้าได้ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายแล้วเราไปดูคลิปเนี่ยเคยบอกไว้แล้ว หากว่าต้องการ อยากจะมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์ มีความเจริญรุ่งเรืองก็ติดตามไม่มีผลเสียมีแต่ผลดีอย่างเดียว อ่ะขอยุติไว้เพียงเท่านี้ เอวัน